สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เรามองตลาดน่าจะเริ่มออกแกว่งออกด้านข้างบ้างนะคะ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ติดต่อกันตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ น่าจะมีย่อตัวสลับบ้างนะคะ แต่เรายังมองว่าแกว่งอยู่ในกรอบ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้น้ำหนักที่มากเนี่ยคิดว่าน่าจะมาจากปัจจัยภายในของเรามากกว่านะคะ เรามองประเด็นในเรื่องของการผ่อนคลายตัวมาตรการการล็อกดาวน์นะคะ บางส่วนนะคะ แล้วก็ตัวมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐที่จะทยอยออกมานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการประชุมในส่วนของครม.นะคะ ก็ลองจับตาดูว่าจะมีการพิจารณาในประเด็นดังกล่าวเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเริ่มที่จะทรงตัวนะคะ อยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะในเรื่องของการคลายมาตรการล็อกดาวน์บางส่วนนะคะ ซึ่งครม.ก็อาจจะมีการพิจารณาร่วมกัน แล้วก็อาจจะ มีการพิจารณาเบื้องต้น ซึ่งเราคาดว่าน่าจะเริ่มต้นได้ในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นความคาดหวังของตลาดนะคะ ที่ทุกคนก็พอจะมองไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรการช่วยเหลือนะคะ ว่ามีภาคเอกชนเนี่ยนำเสนอผ่านมาทางสภาพัฒน์นะคะ ว่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยในหลายประการด้วยกันนะคะ ที่สภาพัฒน์นำเสนอขึ้นไปเนี่ยมีอยู่ สิบสอง ข้อนะคะ ซึ่งก็มีหลายข้อนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการลดค่าไฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดค่า เอฟ ที นะคะ ตามราคาน้ำมันนะคะ ขอค่าใช้จ่ายในเรื่องของการป้องกันโควิดของภาคเอกชนเอามาลดเรื่องของภาษีเป็นค่าใช้จ่ายนะของตัวบริษัท สาม เท่านะคะ เรื่องของการสั่งปิดกิจการโรงแรมเนี่ยขอให้ จะได้ทำให้ตัวพนักงานเนี่ยได้ตัวเงินช่วยเหลือในส่วนของประกันสังคมนะคะ เป็นการชั่วคราวนะคะ แต่ว่าที่เรามองว่าน่าสนใจนะคะ ก็คือเรื่องของ การเสนอให้มีการลดภาษีนิติบุคคลนะคะ ในช่วงปี หกสองหกสาม นะคะ ซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะคะ เพราะตอนนี้ภาษีนิติบุคคลเนี่ยของภาคเอกชน ของบริษัทจดทะเบียนทั่วทั่วหรือบริษัทจัดการทั่วไปเนี่ยก็อยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ แต่ในส่วนของ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาจะขอให้ลดลงเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมีส่วนช่วยพวก เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยมีค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งคำนิยามเนี่ยของ เอส เอ็ม อี ก็คือพวกที่อยู่ในกลุ่มที่จดทะเบียนทุนจดทะเบียนเนี่ยไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะ รายได้ไม่ถึง สามสิบ ล้านบาทต่อปีนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้ากำไรไม่ถึง สามแสน เนี่ยไม่ต้องเสียอยู่แล้วได้รับการยกเว้น แต่ยังมีกลุ่มที่กำไรอยู่ในระหว่าง สามแสน ถึง สาม ล้านเนี่ยจะต้องเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มากกว่า สาม ล้านเนี่ยจะเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะขอให้ลดรวมแบบเหมาๆไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือให้มีอัตราส่วนที่ลดลง อันนี้น่าจะช่วยได้มากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือภาคแรงงานนะคะของกลุ่มที่มีเงินเดือนน้อยนะคะ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย แทนที่จะถูกเลิกจ้างนะคะก็ขอให้รัฐบาลช่วยมา subsidy ตรงนี้ส่วนหนึ่งภาคเอกชนตัวบริษัทเองเนี่ยก็ช่วยส่วนหนึ่งก็คือได้เงินเดือนประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเผื่อว่าให้รัฐจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ให้บริษัทเอกชนเนี่ยตัวนายจ้างเนี่ยจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างให้กลุ่มคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยอยู่ได้เพราะฉะนั้นเรามองว่าสองข้อเสนออันนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะน่าจะน่าสนใจว่าทางครม.จะมีการพิจารณาอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาวันนี้แล้วก็น่าจะ เป็นประเด็นถ้ามีการพิจารณาในทางบวกเนี่ยก็น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยสามารถออกด้านข้างแล้วพร้อมที่จะขึ้นต่อได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะต้องจับตาดูสถานการณ์ของตัวพัฒนาการของโควิดต่อไปเรื่อยๆนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เข้ามาในตลาดวันนี้นะคะเดี๋ยวนักวิเคราะห์ทางด้านอนุพันธ์แล้วก็นักวิเคราะห์พื้นฐานของเราเนี่ย จะช่วยกันวิเคราะห์นะคะในเรื่องของตัวตลาดน้ำมันนะคะก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดเป็นประวัติศาสตร์นะคะเป็นประวัติการขึ้นมาเมื่อวานนี้นะคะตัว ความไม่สมดุลในระหว่าง demand supply เนี่ยส่งผลให้ตัว ตัวราคาน้ำมันดิบในช่วง ที่เป็นตลาดล่วงหน้านะคะของเดือนพฤษภาคมเมื่อวานนี้เนี่ยปิดติดลบไป สามสิบเจ็ดจุดหกสาม เหรียญนะคะซึ่งก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะสะท้อนภาพภาวะของอุปทานล้นตลาดเนี่ยมีค่อนข้างมากมีปัญหาในเรื่องของสถานที่กักเก็บกักเก็บน้ำมันนะคะสเปรดระหว่างเดือนพฤษภากับมิถุนายนกว้างมากนะคะเดี๋ยวไปลองฟังการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์อนุพันธ์กับนักวิเคราะห์พื้นฐานของเรานะคะว่าทำอย่างไรดีสำหรับกลุ่ม Energy ของเรานะคะ ในส่วนของ ประเด็นตัวเลขที่น่าสนใจวันนี้น่าจับตานะคะจะมีการประกาศตัวเลขนำเข้าส่งออกของไทยนะคะก็เป็นที่คาดการณ์อยู่แล้วว่าส่งออกได้รับ Impact ค่อนข้างเยอะจากตัวโควิด สิบเก้า นะคะของเดือนมีนาคมเนี่ยคาดการณ์จะเห็นตัวเลขส่งออกติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ลบอยู่ สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองดูตัวเลขเช้านี้กันนะคะนั้นธีมเด่นการเก็งกำไรในช่วงนี้เนี่ยเรายังมองหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัวโควิดไม่ว่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากตัวสถานการณ์หรือแม้แต่ตัวในฝั่งตรงกันข้ามคือได้ประโยชน์จากการคลายล็อกดาวน์นะคะตอนนี้หุ้นใน portfolio model ของเราเนี่ยเรานำเสนอให้มีการตั้งซื้อตัว บี เอ็ม เข้ามานะคะตัวนี้มองชัดเจนว่าจะเป็นบวกต่อการคลายสถานการณ์ในส่วนของการล็อกดาวน์ออกนะคะเพราะว่าน่าจะมีเรื่องของ traffic มากขึ้นนะคะการใช้ในส่วนของรถไฟใต้ดินหรือว่าทางด่วนน่าจะมีเพิ่มขึ้นเราให้ตั้งซื้อที่ เก้าบาทยี่สิบ นะคะเราทำกำไรที่ เก้าบาทสามสิบห้า นะคะตัวที่สองเราให้ตั้งซื้อตัว ซี บี จี นะคะตัวนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า ก็น่าจะได้ประโยชน์นะคะในแง่ของ การอย่างตัวน้ำตัว Woody Sea Rock เนี่ยก็ขายดีขึ้นนะคะการเปิดเมืองของจีนนะคะเราก็ยังมองเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์นะคะเพราะว่ามียอดขายในจีนด้วยนะคะการถูกลงของต้นทุนจากภาวะก๊าซธรรมชาติที่ถูกลงนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการเข้าสู่ช่วง high season ของการขายน้ำนะคะในช่วงนี้นะคะเราให้ตั้งซื้อ ซี บี จี นะคะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะเราทำกำไรที่ แปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอเข้ามานะคะใน portfolio model ของเรานะคะก็คือ ที คิว เอ็ม นะคะเราคาดหวังในเรื่องของผลประกอบการที่น่าสนใจนะคะจากเรื่องของการตื่นตัวในการทำประกันภัยโควิด สิบเก้า ที่มีค่อนข้างมากนะคะแล้วตัวนี้จริงๆเราแนะนำในเชิงเทคนิคนะคะเพราะมองภาพเทคนิคค่อนข้างดีนะคะเราให้เข้ามาเก็งกำไรที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะรอทำกำไรที่ เจ็ดสิบหก บาทนะคะส่วนตัวปตท.สผ.ที่เราให้ short sell ไปเมื่อวานนี้นะคะเราถูก cut loss ไปจากราคาที่ตั้งเอาไว้ที่ แปดสิบ บาทนะคะตัวนี้ต้องยอมรับว่าตั้งจังหวะไม่ค่อยดีนะคะเลยถูก cut loss ออกไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนตัวนี้ก็เลยต้องโดน cut loss ออกไปก่อนนะคะในแง่ของ หุ้น ในส่วนต่อไปก็ให้ให้ในส่วน Technical Pick สามตัวก่อนแล้วกันนะคะมี B-Grim นะคะ Plan B ที่แนะนำซื้อนะคะส่วนตัว Advance เราแนะนำ short นะคะเดี๋ยวไปฟัง ในส่วนของกลุ่ม Energy ต่อค่ะ
ค่ะก่อนที่จะเป็นในเรื่องของตัวเอ่อในเรื่องของตัวน้ำมันนะคะเอ่อก็ขอมาดูในส่วนของตัว ไอ ซี ที ก่อนนะคะก็เมื่อวานนี้นะคะในส่วนของการหารือกันระหว่างทางด้านกสทช.นะคะกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งห้ารายนะคะก็คือ Advanced True ดี แท็ก ที โอ ที และ แคท นะคะกับแนวทางในส่วนของการช่วยเหลือประชาชนเพิ่มเติมนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะก็มีข้อมีข้อสรุปออกมานะคะโดยทางด้านผู้ให้บริการทั้งห้ารายนะคะก็ ตกลงนะคะที่จะให้สิทธิ์โทรฟรีแก่ประชาชนหนึ่งร้อยนาทีนะคะให้โทรได้ทั้งในและก็นอกเครือข่ายนะคะโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะจะเป็นเฉพาะผู้ที่จดทะเบียนในนามนิติเอ่อในนามบุคคลธรรมดานะคะยกเว้นเลขหมายที่จดทะเบียนในนามนิติบุคคลและก็ต่างชาตินะคะทั้งนี้นะคะผู้ที่มีสิทธิ์นะคะจะสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ได้นะคะในตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมนะคะแล้วก็มีอายุการใช้งานสี่สิบห้าวันหลังจากได้รับสิทธิ์ยืนยันค่ะ เนื่องด้วยในส่วนของการให้สิทธิ์โทรฟรีหนึ่งร้อยนาทีนะคะถือว่าเป็นการให้ทุกเครือข่ายนะคะดังนั้นเบื้องต้นทางฝ่ายประเมินว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่รายใดนะคะที่มีจำนวนผู้ใช้บริการมากนะคะก็คาดมีโอกาสได้รับผลกระทบมากนะคะโดยเรียงลำดับก็จะเป็นในส่วนของ Advanced True ดี แท็ก แคท แล้วก็ ที โอ ที ค่ะ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำน้ำหนักการลงทุนกลุ่มสื่อสารเป็นมากกว่าปกตินะคะหลังจากปัจจุบันสัดส่วนรายได้ส่วนใหญ่นะคะก็ยังคงมาจากในส่วนของการให้บริการข้อมูลหรือ non voice นะคะขณะที่ปัจจัยด้านลบจากการในเรื่องของการโทรฟรีนะคะก็คาดเป็นผลกระทบช่วงสั้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของตัว iTel นะคะก็เรามองในส่วนของตัว พรกฉุกเฉินนะคะก็คาดอาจจะกระทบในส่วนของการเลื่อนรับรู้รายได้นะคะ โดยถึงแม้ในส่วนของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะทางด้าน iTel จะได้รับอานิสงส์บวกเพิ่มนะคะจากการเพิ่มขนาดช่องสัญญาณนะคะเพื่อรองรับปริมาณการใช้งานที่สูงขึ้นนะคะภายใต้การจัดทำแบบ บี ซี พี นะคะแต่เนื่องด้วยในส่วนของลักษณะงานบางประเภทของบริษัทที่มีการต้องติดต่อกับทางด้านหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะคะ ที่เข้าข่ายในส่วนของการ เป็นสถานที่เสี่ยงที่ต้องปิดกิจการนะคะทำให้ในส่วนของการเข้าไปปฏิบัติงานนั้นค่อนข้างเป็นไปอย่างยากยากลำบากนะคะก็ส่งผลต่อในส่วนของการเลื่อนรับรู้รายได้ในแต่ละโครงการรวมถึงในส่วนของการขยายหาลูกค้าเพิ่มเติมค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะหากสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะทางฝ่ายก็มองว่า iTel คาดจะมีโอกาสกลับมาฟื้นตัวนะคะจากการลงทุนด้านเทคโนโลยีของบริษัทต่างๆเพื่อรองรับยุค ห้าจี นะคะหลังจากที่เราก็ทราบกันว่าในส่วนของการประมูลคลื่นกสทช.ก็มีการเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ขณะที่ในส่วนของทางด้าน iTel เองนะคะก็ อยู่ในส่วนของการรอผลในส่วนของการประมูลงานใหม่ๆที่คาดจะมีออกมาต่อเนื่องนะคะโดยทางด้านบริษัทก็อยู่ระหว่างการหารือกับพันธมิตรนะคะเพื่อเข้าไปรับงานวางระบบโครงข่ายแล้วก็พัฒนาโซลูชัน ห้าจี ต่อยอดนะคะสำหรับการเข้าประมูลโครงการ Telehealth นะคะซึ่งจะเป็นโครงการใหม่ของทางด้านกสทช.แล้วก็เป็นโครงการส่วนต่อขยายจากทางด้านเน็ตประชารัฐค่ะ ในส่วนของกำไรไตรมาสหนึ่งนะคะเราก็คาดว่าจะลดเอ่อรายได้นะคะถึงแม้จะปรับตัวลดลงนะคะ Q on Q นะคะแต่ว่าในส่วนของ Year on Year เนี่ยยังเติบโตได้นะคะจากการธุรกิจให้บริการติดตั้งโครงข่ายนะคะซึ่งก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเด่นนะคะตามการรับรู้ความสำเร็จของงานที่ทำได้นะคะซึ่งหลักๆของทางด้าน iTel จะมีโครงการที่สำคัญก็คือโครงการอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกลหรือ ยูโซเฟสสองนะคะขณะที่ในส่วนของ Gross Margin รวมนะคะอาจจะมีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะจาก ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะจากการเพิ่มขึ้นของต้นทุนที่มากกว่านะคะแล้วก็เมื่อรวมกับในส่วนของทางการเงิน ที่เพิ่มขึ้นนะคะตามการในส่วนของทิศทางยอดของเงินกู้นะคะก็ทำให้ในส่วนของกำไรช่วงไตรมาสหนึ่งอาจจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า ล้านบาทนะคะปรับตัวลดลง สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ year on year แล้วก็ ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ ถึงแม้ในส่วนของการเอ่อการใช้พรกฉุกเฉินนะคะอาจจะส่งผลต่อความสามารถในการขยายหาลูกค้านะคะแต่อย่างเราอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าหากเราในส่วนของสถานการณ์ที่คลายลงนะคะก็ในส่วนของความต้องการลงทุนด้านเทคโนโลยีก็ยังคงมีมากขึ้นนะคะขณะที่ในส่วนของ Backlog เองปัจจุบันนะคะณสิ้นปีหกสองนะคะบริษัทมีอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบสี่ ล้านบาทนะคะณสิ้นปีหกสองก็ทำให้ทางด้านบริษัทนะคะถึงแม้จะไม่สามารถหางานจากลูกค้าได้นะคะแต่ก็ยังคงสามารถรับรู้นะคะงานที่มีอยู่นะคะตามความสำเร็จของงานได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเบื้องต้นทางฝ่ายก็ประคงประมาณการไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทนะคะสำหรับปีกำไรปีหกส สาม ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เราคงราคาพื้นฐานปี หกสาม ที่ สองบาทเก้าสิบหก นะคะ ซึ่งก็ยังมีส่วนต่างสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็คงคำแนะนำซื้อค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะเมื่อคืนนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับเทรดเดอร์แล้วก็ในส่วนของตัวนักวิเคราะห์นะคะเอ่อเรามองในส่วนของตัวราคาน้ำมันที่ปิดปรับตัวในแดนลบเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ ราคาน้ำมันดิบของสหรัฐหรือว่าเวสเท็กซัสในเดือนพฤษภาคมนะคะปิด ลบไประดับสามสิบเจ็ด เหรียญ ต่อบาร์เรลนะคะตรงนี้เป็นการร่วงลงกว่า สามร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นการร่วงลงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะแล้วก็สำหรับในส่วนของสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าเดือนมิถุนายนนะคะของสหรัฐเนี่ยก็ปิดปรับตัวร่วงลงเหมือนกันแต่ว่ายังยืนเหนือระดับยี่สิบเหรียญต่อ ต่อบาร์เรลได้นะคะตรงนี้เนี่ยเรามองว่า spread ที่กว้างระดับนี้เองนะคะก็สะท้อนภาพนะคะในเรื่องของความกังวลนะคะเกี่ยวกับ ความต้องการของ การบริโภคน้ำมันนะคะที่ลดลงนะคะจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะขณะที่ในส่วนของการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันของกลุ่ม โอเปก แล้วก็ประเทศพันธมิตรดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้ช่วยชดเชยในเรื่องของการปรับลดลงของอุปสงค์ที่มากขนาดนี้นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็กระตุ้นให้นักลงทุนนะคะมีการเร่งปิดสัญญานะคะเดือนพฤษภาคมนะคะสัญญาล่วงหน้าเดือนพฤษภาคมที่จะหมดอายุในวันนี้ลงนะคะประกอบกับความกังวลในเรื่องของตัว การกักเก็บน้ำมันในฝั่งสหรัฐนะคะว่าในส่วนของศูนย์กลางกักเก็บน้ำมันในเมืองคุชชิงนะคะรัฐโอคลาโฮมาของสหรัฐเองเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเก็บน้ำมันได้ใน ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะตรงนี้ก็ทำให้เกิดภาวะ contango effect นะคะอย่างที่เห็นตัว spread ระหว่างตัวสัญญาเดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนาที่ค่อนข้างกว้างนะคะเนื่องจากการที่ต้องแบกรับในเรื่องของตัว storage cost ที่สูงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันในช่วงเช้านี้นะคะจะเห็นได้ว่า มีการ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะคะในส่วนของตัว ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะส่งมอบเดือนพฤษภาคมนะคะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมา บวกได้อีกครั้งนะคะบวกเล็กน้อยตอนนี้ประมาณหนึ่งเหรียญกว่าๆนะคะก็เป็นการบวกกลับขึ้นมาร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ขณะที่ในส่วนของสัญญาเดือนมิถุนาเองนะคะก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาเล็กน้อยใกล้ๆระดับยี่สิบสองเหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ตรงนี้เรามองว่าก็สะท้อนภาพในเรื่องของความคาดหวังนะคะว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้ในอนาคตนะคะถ้าหากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะเริ่มมีแนวโน้มในเชิงบวกนะคะเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆนะคะก็จะกลับมาเป็นแรงหนุนต่อการบริโภคน้ำมันในอนาคตนะคะเราเลยมองว่าระยะสั้นเองเนี่ยอาจจะยังถูกกดดันด้วยปัจจัยลบในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับอุปทานที่ล้นตลาดแล้วก็สต็อกน้ำมันดิบที่ของสหรัฐที่อาจจะล้นคลังนะคะแต่ว่าก็ยังดูมีความคาดหวังนะคะในเรื่องของการฟื้นตัวได้บ้างนะคะในระยะถัดไปคงต้องติดตามในเรื่องของความคืบหน้านะคะของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดแล้วก็อุปสงค์ที่มีโอกาสฟื้นตัวในอนาคตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะถ้ามาดูในภาพของปัจจัยพื้นฐานนะคะในของหุ้นในกลุ่มน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานราคาน้ำมันที่ปรับส่งมอบที่ติดลบไปนั้นเนี่ยโดยภาพรวมๆเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับบริษัทน้ำมันในไทยนะคะว่าจะต้องรับรู้ขาดทุนสต็อกเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าหนึ่งยังไม่มีการปิดงบในรอบของ quarter สองนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าทางผู้ผลิตน้ำมันในกลุ่ม โอเปก แล้วก็นอก โอเปก เนี่ยจะร่วมกันลดกำลังการผลิตน้ำมันนะคะเพื่อช่วยบรรเทาสถานการณ์ให้ดีขึ้นนะคะแต่กำลังซื้อที่หดตัวเนี่ยทำให้ทางฝ่ายมองว่าตัวหุ้นในกลุ่มน้ำมันเนี่ยก็ยังมีdownside อยู่นะคะหากโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังไม่ได้คลี่คลายมากนักนะคะแล้วก็ในส่วนตัวภาพรวมของตัวราคาน้ำมันในปีนี้ที่ทุกคนคาดการณ์เนี่ยก็คงอยู่แถวๆ สามสิบถึงสามสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะคะราคาหุ้นที่ปรับขึ้นมาเนี่ยทางฝ่ายก็อาจจะมองว่าเริ่มมีความแบบราคาเริ่มแพงขึ้นไปแล้วเขาก็อาจจะเริ่มค่อยๆทยอยขายในบางตัวในกลุ่มน้ำมันไปแล้วนะคะที่แนะนำนะคะเอ่อก็จบในส่วนของตัวเอ่อภาพของน้ำมันที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะว่ามีทิศทางเป็นยังไงนะคะคราวนี้เนี่ยก็จะมาดูในเรื่องของ preview ตัวปตท.สผ.นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะโดย quarter หนึ่งเนี่ยคาดหมายกำไรเนี่ยจะหดตัวทั้ง year on year และ quarter on quarter นะคะ หนึ่ง คิว เนี่ยต้องบอกว่าทั้งปริมาณการขายเนี่ยก็น้อยกว่าที่เคยคาดไว้นะคะเดิมตัวเลขเนี่ยอาจจะมากกว่านี้สัก สามร้อยเก้าสิบ เค บี โอ อี ดี นะคะแต่ว่า quarter หนึ่งเนี่ยออกมาจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะก็ผลจากโควิดที่เกิดขึ้นในเดือนมีนานะคะก็ทำให้ตัวความต้องการเนี่ยลดลงแล้วก็มีการเรียกแก๊สน้อยลงนะคะทั้งในไทยแล้วก็รวมถึงที่มาเลเซียที่เป็นตัวใหม่ที่เข้ามานะคะแล้วก็มีการหยุดซ่อมบำรุงของแหล่งบงกชตามแผนนะคะราคาแก๊สเนี่ยยังบอกว่าก็ยังทรงตัวที่แถวแถว หกจุดแปด เหรียญนะคะเนื่องจากว่าราคาแก๊สเนี่ยยังมี lag time นะคะก็ทำให้ยังไม่ได้ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ลดลงนะคะแต่ก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะคะต้นทุนการผลิตเนี่ยก็คงใกล้ๆกับ quarter quarter นะคะอยู่ที่แถวสามสิบเอ็ดเหรียญกว่าๆนะคะ แต่ผลของราคาน้ำมันที่ปรับลงเนี่ยทำให้มีกำไรจากอนุพันธ์เข้ามาชดเชยนะคะแต่ว่าก็สิทธิประโยชน์ด้านภาษีเนี่ยก็ลดลงจากบาทที่อ่อนค่านะคะ รวมผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เป็นติดลบอยู่ประมาณสักห้าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะส่งผลให้กำไรสุทธิเนี่ยก็อยู่ที่คาดหมายที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะคะ แนวโน้มใน quarter ถัดๆไปเนี่ยก็ดูแย่ลงนะคะเนื่องผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ทางบริษัทเองเนี่ยก็ได้มีการปรับในเรื่องของปริมาณการขายทั้งปีนะคะลงเหลือ สามร้อยแปดสิบ เค บี โอ อี ดี นะคะราคาน้ำมันที่ลดลงก็ทำให้มีการปรับราคาแก๊สลงด้วยเช่นกันนะคะ โดยหลักๆในปีนี้เนี่ยก็จะหันมาควบคุมต้นทุนการผลิตมากขึ้นนะคะแล้วก็ชะลอแผนการลงทุนออกไปนะคะเช่นอาจจะเลื่อนการสำรวจออกไปก่อนนะคะเพื่อลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำขายนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยหกสิบสามบาทตรงหกสิบสามบาทเนี่ยก็อิงสมมติฐานที่ราคาน้ำมันที่หก สามสิบห้าเหรียญนะคะ เอ่อ มีแค่นี้ค่ะสำหรับปตท.สผ.นะคะ
ต่อที่ เอส ซี บี นะครับรายงานกำไรไตรมาสหนึ่งนะครับอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ เป็นไปตามคาดนะครับโดยกำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับมาจากรายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นนะครับต้นทุนดอกเบี้ยลดลง นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายลดลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับ สินเชื่อไตรมาสนี้นะครับลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่มาจากสินเชื่อรายย่อยนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันและสินเชื่อเช่าซื้อนะครับแต่ เอส ซี บี ก็สามารถลด เอ็น พี แอล ลงได้นะครับเหลือ สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อน อย่างไรก็ตามนะครับมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับจะเห็นผลชัดเจนในไตรมาสสอง ซึ่งอาจจะส่งผลให้ส่วนต่างดอกเบี้ยลดต่ำลงนะครับและทาง เอส ซี บี จะมีความการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือลูกค้านะครับ จึงได้มีการยกเลิกโครงการซื้อหุ้นคืนออกไปนะครับ เดี๋ยวคงประมาณการกำไรปี หกสาม ไว้ที่ สามหมื่นสี่พัน ล้านนะครับลดลง สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับคงราคาพื้นฐาน แปดสิบสี่ บาทแล้วก็ยังแนะนำซื้อนะครับสำหรับ เอส ซี บี ต่อที่ Tisco นะครับรายงานกำไรไตรมาสหนึ่งที่ สี่พัน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านนะครับลดลง สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นมาก ซึ่งเกิดจากการปรับสมมติฐานปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในอนาคตนะครับในขณะที่รายได้ดอกเบี้ยยังเพิ่มขึ้น สินเชื่อไตรมาสหนึ่งนะครับหดตัว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเป็นการหดตัวในเกือบทุกประเภทสินเชื่อนะครับ ในขณะที่ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มที่การตั้งสำรองไตรมาสถัดไปนะครับจะลดลงนะครับจากไม่มีการปรับสมมติฐานทางเศรษฐกิจอีกนะครับและทิสโก้จะนำสำรองส่วนเกินมาใช้มากขึ้นนะครับ ปรับประมาณการกำไรปี หกสาม ลงมาเป็น เจ็ดพันสองร้อย ล้านนะครับลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year ปรับราคาพื้นฐานลงมาเป็น แปดสิบจุดห้า บาทนะครับ และลดคำแนะนำเป็นทยอยซื้อนะครับสำหรับทิสโก้ อีกตัวก็ ที เอ็ม บี นะครับมีรายงานกำไรไตรมาสหนึ่งนะครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ เนื่องจากมีการรวมงบการเงินของ T-Bank เข้ามาเต็มไตรมาสนะครับทำให้รายได้ทุกประเภทเพิ่มสูงขึ้น สินเชื่อนะครับเติบโต ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับเพิ่มขึ้นทั้งสินเชื่อธุรกิจและสินเชื่อรายย่อยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เอ็น พี แอล กลับเพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็น สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อน ทำให้ไตรมาสนี้นะครับ ที เอ็ม บี มีการตั้งสำรองสูงถึง สี่พันแปดร้อย ล้านนะครับซึ่งการตั้งสำรองนี้ได้รวมผลกระทบจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจในอนาคตไปด้วยประมาณ หนึ่งพัน ล้าน ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรปี หกสาม ของ ที เอ็ม บี นะครับขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ โดยกำไรในไตรมาสหนึ่งคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีโดยยังมองว่ายังมีความเสี่ยงนะครับจากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนอยู่นะครับ ปรับราคาพื้นฐานขึ้นเป็น หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์นะครับยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ ที เอ็ม บี เค เค พี นะครับมีกำไร หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจากทั้งรายได้ดอกเบี้ยแล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น และมีการตั้งสำรองลดน้อยลงนะครับแต่ลดลง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ จากผลขาดทุนและการปรับมูลค่าทรัพย์สินและการขายนะครับถึงแม้ว่ารายได้อย่างอื่นจะเพิ่มขึ้นก็ตาม สินเชื่อเพิ่มขึ้นโดดเด่นเลยนะครับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับโดยเพิ่มขึ้นมาจากทุกประเภทสินเชื่อนะครับในขณะที่สามารถลด เอ็น พี แอล ลงได้นะครับ เป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อน ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี หกสาม ของ เค เค พี ไว้ที่ หกพันสามร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ถึงแม้กำไรไตรมาสหนึ่งจะคิดเป็น ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year เนื่องจากคาดว่าการปรับมูลค่าทรัพย์สินและการขายจะลดลงในช่วงที่เหลือของปีนะครับ ยังคงราคาพื้นฐานไว้ที่ ห้าสิบ บาทนะครับและยังคงแนะนำซื้อนะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับเช้านี้นะครับ เค แบงค์ เพิ่งประกาศรายกำไรออกมาเมื่อเช้านี้นะครับมีกำไรอยู่ที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบสอง ล้านนะครับ ลดลง สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับโดยกำไรที่ลดลงนะครับเป็นผลมาจากผลขาดทุนจากเครื่องมือทางการเงินนะครับ แล้วก็รายได้จากธุรกิจประกันลดลงและมีการตั้งสำรองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ทางฝ่ายอยู่ระหว่างปรับลดประมาณการกำไรแล้วแล้วก็ราคาพื้นฐานลงนะครับจากเดิมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทโดยจะ ปรับปรับหลังจากการประชุมกับธนาคารในเช้าวันนี้นะครับ
สำหรับมุมมองตลาดแล้วก็ประเด็นสำคัญในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ